สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฝนถ่ายคลิปไว้นะคะ ช่วงเดือนกันยาตุลานะคะ ช่วงที่เห็ดอ่าเห็ดเหลืองแล้วก็เห็ด อ่าเห็ดผึ้งออกนะคะ ตอนนั้นแล้วก็พี่ฝนก็ทำคลิปนั้นหายไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดึงข้อมูลมาได้บางส่วนบางคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะมาตัดต่อแล้วก็ ลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ขอย้ำว่าอันนี้มันเป็นคลิปที่พี่ฝนถ่ายไว้นะคะ ช่วงที่เก็บเห็ดนะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ ไม่ได้มีเห็ดให้ไปเก็บนะคะ เราก็ดึงเอาคลิปที่พี่ฝนทำหายไป เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแก้เหงานะคะ โอเค เราไปดูกันเลยว่ามีเห็ดอะไรบ้าง
มาจ้าลุยเก็บเห็ดอีกแล้วเก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง ลุยปลาเห็ดอีกแล้วจ้ะมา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  พากันมาเก็บเห็ดเด้อจ้า เห็นบ่ดอกเห็ด สวยงามสวยงามพี่น้อง อันนี้บ่ต้องโทษผู้ใดดอกจ้ะ อันนี้คอยเหยียบจ้ะ <laughs> เหยียบก็เอาดอกแรกก็เอาจ้ะดอกแรกแหกหมานเนาะจ้ะเนาะ นี่สวยงามเอ้ยขาอ้วน มาอีกแล้วมาอีกแล้วยายฝนพาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า บ่แม่นยายชิมเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ ใส่ถุงมือดอกเด้นี่จังเอาได้นั่น นะแดดจ้าเลยจ้าแดด แสงแดดจ้า เอาจ้าเก็บเก็บ เดี๋ยวดอกหน่อยเอาไว้ซะก่อน จ้าเก็บไปเก็บไป เจอก็เก็บตัวเนาะดอกอ้วนๆสวยๆจังสี่เนาะ บ่เก็บจังได้พุ่นเห็นบ่งามๆพี่น้อง ดอกงาม สวยงามอีหลีพุ่นน่ะ อยู่ในมอดจังสี่เห็นบ่โอ้ยพุ่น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  แห้งเปิดแห้งงามอันนี้บ่งามละ <laughs> เอาอันงามก่อน อืม เห็นบ่ อืม พุ่นเด้อ อืม เปิดออกจะได้งามๆอันนี้บ่งามสิ เอาไปทิ่ม เอาอันที่เอาได้เนาะจะเนาะ ซาเห็ดอยู่นี่เห็นบ่ปิดไว้ เก็บ จ้า มื้อนี้มาสายจ้ะพี่น้อง พูน มาผู้เดียวอีกตามเคย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้แม่นบ่นี่ อุ๊ย อันนี้ก็แม่น เห็นน้อยเดียวนึงอ่ะ อืม พุ่น งาม อืม งามอีกแล้ว พุ่นล่ะ อุ้ย เนาะ สะออนดอกเห็ดเด้ ปุ่น ล่ะ อืม อีกอันนึง ดอกน้อย แต่ว่าอยู่ในอันนี้เอารวด เก็บเอาดอกงามๆ เห็นบ่ อันนี้แม่นบ่ อืม แม่น ขอให้เจอหมวกอะ น้อยเดียวอะ เปิดมอดเบิ่งอะ ดอกใหญ่ๆงามๆ โอ้เห็ดงามอีหลีมื้อนี้ ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่ดอกจ้ะ เพราะว่า อัน ก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันเนาะ ดอกน้อยๆก็ จังซี่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งส่ำใดจ้ะ อืม อืม เห็นบ่ เนาะ ดอกงามอีหลีเนาะ ถูกฝนไป ใหญ่เลย อืม แอบขึ้นแต่ตอนใดบุ คันบ่มามื้อนี้ บานเน่าแน่นอนเลยเนาะ ถูกฝนแล้วใหญ่เร็วแม่ เห็ดเหลืองจ้ะ นี่ ใส่บ่ได้ละอันนี้ นี่ได้บ่ เอ้ย ข้ามเฮ็ดเสย โอ้ยพี่น้องข่อยสิได้บ่อันนี้ สองดอกนี่ไหม คือสิได้ยากดอกเนาะ คือสิได้ดอกเดียวหรือว่าจั่งใด หนึ่งส่ง ได้ดอกนึงละ เก็บยากแห้ง กันป่าจังสิ หญ้าแบบนี้เนาะ พี่น้อง โอ้ย บ่เห็นดอกมันดิ เอ้ย สุกคักเนาะ อืม คน เหลืองโอ้ยพี่น้องเอ้ยสวยงามอีหลี เหลืองแห้งสวยแห้ง อืมนี่นะ เอาได้จังไดพี่น้องเอา น่ะแตกเลยบ่ท่านได้เก็บซ้ำ ขึ้นมาดันไม้ไหม ดันไม้แตก ใต้ไม้ก็มีเนาะ ดอกนึง ไม้ก็ยกบ่ขึ้นดอกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยบ่ขึ้นดอกจ้ะ กว่าไม้สิขึ้นตดออกพอดีล่ะ เนาะ บ่เอาดีกว่า เอาอันที่เอาได้เนาะ อ้วนๆขาตันๆเก็บเอาจ้ะ อืมจังสีละดี โอ้ย น้องเอ้ยข่อยละ หมดคำสิเว้า งามคัก โอ้ยกองไว้ก่อน น่ะ พุ่น จุ่มเดียวพี่น้องเบิ่งไง ดอกงามๆเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ยนะ จักสิเว้าสิปากอีหยัง เมื่อย <laughs> เมื่อยจ้ะพี่น้อง จักสิเว้าอีหยังดอก ย่างเมื่อย ค่ำไวขนาดตอนนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็หนาวพร้อม อืม มื้อนี้ ว่าสิได้ย่างหลายหม่อง บ่ได้ย่างหลายหม่องดอกจ้ะ ใกล้ค่ำอีกแล้ว ดอกงามๆ อืม เสียงถอนดังกึก ขาแข็ง